ไม่สามารถที่จะทำได้เหมือนคนทั่วไป ก็ไม่ต้องโทษใครนะว่าโทษตัวเองแล้วกันนะแม้กระทั่งจะกินก็เป็นทุกข์นะครับระหว่างที่จอดรถกับร้านอาหารนะถ้าไกลก็เปลี่ยนร้านเลยเดินไม่ไหวครับ เพิ่งรู้ตัวเหมือนกันครับว่ามันอันตรายรู้ตัวตอนที่รถมันชนอะไรอย่างเงี้ยครับ อาจจะใช้ชีวิตลำบากนิดนึงครับเพราะว่าหลายๆเรื่องมันก็ไม่สามารถที่จะทำได้เหมือนคนทั่วไปก็ไม่ต้องโทษใครนะว่าโทษตัวเองแล้วกันนะด้วยลักษณะการใช้ชีวิตเนี่ยมันทำให้เราทิ้งทุกอย่างที่คือเลือกการกินความสะดวกสบายมากที่สุดการทำงานที่เป็นแบบนี้เรารู้แล้วทำแบบนี้เราก็มีของกินตลอดเวลา
อ่าฮะ
ขับรถเข้าที่พักคือมีการกินตลอดเวลาการออกกำลังกายเนี่ยไม่มีครับกินกับนอนมีแค่นั้นครับอย่างเดียวที่มีความสุขเลยก็คืออย่างนี้พี่บอยคือการกินที่เหลือทุกเรื่อง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทำงานสังคมการใช้ชีวิตแม้กระทั่งจะกินก็เป็นทุกข์นะครับเพราะว่าเวลาจะไปกินเนี่ยระหว่างที่จอดรถกับร้านอาหารนะถ้าไกลก็เปลี่ยนร้านเลยเดินไม่ไหวครับนี่คือเรื่องจริงครับทุกอย่างที่เป็นหมูเนื้อมันถ้าเลือกก๋วยเตี๋ยวสักมื้อหนึ่งไม่กินจะเลือกข้าวขาหมูข้าวหมูกรอบจะเรียกเป็นร้านแบบนั้นโดยสังคมของผมเนี่ยณช่วงเวลานั้นเนี่ยก็คือนั่งนับดูประมาณ 17-18 ชั่วโมง จะมีการกินตลอดเวลาเช้าปุ๊บประชุมมีเบรกกลางวันเบรกเย็นหลังจากเย็น meeting เสร็จปุ๊บ super meeting งานทำให้สังคมเราอยู่ด้วยกันพอสังคมอยู่ด้วยกันก็คือเพื่อนอยู่ด้วยกันก็เนี่ยครับก็คือเราก็อาจจะต้องกิน เราเป็นคนไม่กินเหล้าไม่กินเบียร์ครับแต่เรากินทุกอย่างที่ไม่ใช่เหล้าไม่ใช่เบียร์ขนมของหวานแล้วก็อาหารเนี่ยครับ เคยว่ายน้ำก็ในระดับประเทศนะครับฟุตบอล อาชีพ2อย่างนี้ครับทำให้ผมเล่นมาจนจบมหาลัยอาจจะมี เจ้าเนื้อนิดหน่อยแต่ว่าด้วยความที่อย่างว่ายน้ำมันซ้อมหนักก็จะดูลีนไปเลย
อืม
แต่ตอนเล่นฟุตบอลนะครับก็อาจจะมีอ้วนหน่อยแต่ว่าอาจจะด้วยอายุ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเรายังเล่นได้แต่พอเลิกเล่นปุ๊บเนี่ยแล้วก็ทำงานที่นี่เลยเนี่ยทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยเราไม่เคยเจอสังคมแบบนี้
อ่าฮะ อ่า
happy ครับ มีความสุขกับมันตลอดเลยครับ คือถ้านอนไม่สนิทอาจจะมีหลับๆตื่นๆอันนี้คือไม่ได้นอนนะครับคือเช่นสมมติว่าเข้าบ้าน5 ทุ่มแล้วง่วงหลับไปประมาณตีหนึ่งก็จะตื่นปุ๊บก็จะไปหลับทีตีสามสมมตินะฮะประมาณนี้ตีสามปุ๊บก็จะไปตีห้าจะเว้นประมาณชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมงชีวิตใช้ซ้ำๆกันแบบนี้ครับประมาณ 6-7 ปีและการหลับครั้งนั้นก็ไม่ได้เป็นการนอนนะครับบางทีก็อาจจะเป็นการถ้าโชคดีหน่อยก็นั่งหลับช่วงที่มันแย่ๆหน่อยก็ไปซื้อ recliner เก้าอี้พักผ่อนมาที่เอนนอนได้
อืม
ก็ใช้ได้แค่ช่วงประมาณสักน่าจะ180 โลพอหลังจากนั้นเก้าอี้ตัวนี้ก็เอาไว้ตากผ้าละเพราะว่าตัวเองก็นอนไม่ได้เหมือนเดิมก็ไม่สามารถที่จะนอนได้ตอนนี้ก็ต้องใช้กำแพงเป็นหลักช่วงหลังกำแพงก็ไม่ไหวบางทียืนหลับก็มีครับก็เพิ่งรู้ตัวเหมือนกันครับว่ามันอันตรายรู้ตัวตอนที่รถมันชนอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันสะสมจากกลางคืน
ไม่ช่วยได้ ครับ
ตอนเช้าตื่นไปทำงานออกจากบ้านมาไม่ถึงนาทีเลยครับทางเข้าออกบ้านเป็นทางเลนเดียวคนก็โทรเข้าไปที่บ้านบอกว่ามีใครมาจอดรถขวางก็ไม่รู้เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นหลับออกมายังไม่ถึงนาทีเลยเนี่ยคือเพราะมันเป็นไซเคิลตั้งแต่กลางคืนมากลางวันปุ๊บไม่ได้นอนสะสมกันมาตลอดทำให้เราพักผ่อนไม่เพียงพอเวลาขับรถเนี่ยไปกับเพื่อนไปกับเจ้านายเป็นปกติเลยนะครับที่เขาต้องยื่นมือมาจับพวงมาลัยให้เพราะว่าผมหลับ ก็บางทีกระจกมันสะท้อนไงข้างหลังก็คงจะพูดกันแล้วก็เหมือนจะชี้ดูคนนั้นสินี่คนนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ว่าเหมือนอะไรหรืออย่างเช่นสมมติว่าขึ้นลิฟต์ที่โรงแรมพอเราก้าวเข้าลิฟต์ปุ๊บมันร้องบางทีมันได้6คนไงแต่อยู่ในนั้นแค่3คนเงี้ยลิฟต์มันอาจจะพังก็ได้นะครับคิดในแง่ดีพอมันร้องว่าผมเข้าไปอ่ะอีกคนนึงก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวออกให้เราความรู้สึกในใจที่คิดไว้แต่ถามว่า
อืม
ก็ยังไม่ลดครับ
อืม
เพราะยังไม่เดือดร้อนยังกินอยู่เมื่อก่อนเนี่ยครับอยู่ที่ภาคเหนือซึ่งก็ขอเป็นเจ้านายในการที่เดินทางจากกรุงเทพไปประชุมเขาก็โอเคนะครับแต่เราไม่สามารถจะบินไปได้เชียงใหม่ก็ต้องขับรถประมาณ9ชั่วโมงผมก็ต้องออกล่วงหน้า2วันนะครับ คือยังไม่ต้องตรวจนะครับแค่เดินเข้าไปหมอก็ทักเลยว่าสงสัยจะเป็นโรคอ้วน
อืม
เพราะนั้นก็คือ
ก็ไม่ต้องไป
กลัว ไม่ต้องไปยังไงก็อ้วนกลัวครับกลัวผลที่จะออกมา ถ้าเกิดตรวจมามีน้ำตาลสูงมีไขมันที่ไม่ดีก็รู้อยู่แล้วคือยังไงคุณก็ต้องบอกผมอ้วนก็ไม่ไปครับกลัวผลมันก็เลยเป็นผลมาว่าแต่ล่าสุดที่ไม่ได้ไปก็เพราะว่าเครื่องชั่งน้ำหนักอ่ะมันชั่งไม่ได้ maximum rate มันจะ180กิโลซึ่งมันเกิน over ไปแล้วมันก็จะ error เป็นผลให้ผมไม่สามารถที่จะชั่งน้ำหนักเครื่องนั้นได้ถ้าเวลาไปโรงพยาบาลเนี่ยก็ต้องชั่งในเครื่องที่เป็นรถเข็นชั่งรถเข็นก่อนแล้วเอาคนไปชั่งคล้ายๆเครื่องชั่งข้าวสารนะครับ ถ้าช่วงที่ลดผมก็อาจจะลดข้าวอาจจะเหลือประมาณสัก 6-7 คำแต่ที่เหลือก็จะเป็นปลานึ่งผักนึ่งหรือเป็นปลาแซลมอนก็จะเป็นวนอยู่อย่างเงี้ยครับเป็นเดือนๆปีๆเลยตอนแรกก็มีความตั้งใจครับมีความมุ่งมั่นแต่เป้าหมายไม่ชัดมันไกลเกินที่จะคิดผมคิดไม่ออกเลยผมจะลดไปถึงกิโลพอนอนได้ปุ๊บเนี่ยคือผมจะไม่ได้คิดถึงอดีตนะ อยู่กับปัจจุบันแล้วก็มองอนาคตก็คือว่าอนาคตก็คือเป้าหมายว่าถ้าผมกลับมาได้เล่นบอลอีกครั้งหนึ่งเป้าหมายผมควรจะอยู่เท่าไหร่เป็น challenge ตัวเองว่าเราจะลดไปถึงเท่าไหร่แต่ระหว่างทางเนี่ย ก็ต้องแยกออกว่าเราจะทำอะไรวันนี้ต้องดีกว่าเมื่อวาน แต่สุดท้ายครับผมก็ต้องมานั่งดูตัวเองว่าเราควรจะเหมาะสมที่น้ำหนักเท่าไหร่ซึ่งณวันนี้ผมคิดว่าประมาณ75เนี่ยคิดว่ามันน่าจะโอเคที่สุดละ กับสิ่งที่เราน่าจะพอใจน้ำหนักเท่านี้น่าจะโอเคอย่างวันนี้ก็คือต้องวิ่งมาก่อนเพราะว่าเรารู้ว่ากิจกรรมวันนี้เราจะทำอะไรบ้างนั่นเราก็ทำส่วนตัวเรียบร้อยก่อนครับแล้วก็สายๆก็ทานข้าวกลางวันก็ถ้าช่วงนี้ก็อาจจะพักผ่อนได้ทำนู่นทำนี่หรือพาแม่ไปอะไรก็ได้แต่ตอนเย็นพอ
อ่าฮะ
4 โมงครึ่งปุ๊บผมจะต้องไปออกกำลังกาย5 โมงลงสนามฟุตบอล6 โมงครึ่งเลิกกินแตงโมประมาณ5 กิโลผมอาจจะไม่ค่อยมีวิชาการเยอะเนาะแต่แค่มีความรู้สึกว่าเราทำแบบนี้มาตลอดปีกว่าๆเนี่ยแต่เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องรู้ว่าสารอาหารที่เรากินนะครับเรากินอะไรเข้าไปบ้างส่วนการออกกำลังกายเนี่ย5 วันจันทร์ถึงศุกร์เป็น pattern เลยส่วนเสาร์อาทิตย์มีแทรกเข้ามาตลอดเพราะว่ามีการแข่งขันฟุตบอลตลอดบุฟเฟ่ต่างๆผมก็กินเหมือนเดิมครับอาทิตย์ละ2 ครั้งสิ่งที่ผ่านมามันไม่ใช่เพราะอาหารที่ทำให้เราอ้วนมันเป็นความ balance ที่คุณบอยพูดเราอาจจะหนักหนักจนแบบไม่มีการผ่อนเลยเพราะฉะนั้นทุกวันนี้เราต้องกินน้อยลงแต่หลังจากนี้คือถ้าเรา balance ได้เรากินเหมือนเดิมตั้งแต่ลดก็ไม่ได้อดอยู่แล้วแต่เราต้องรู้จักเอาออกบ้างเพราะไม่งั้นน่ะมันก็จะสะสมเป็นตกค้าง นั่นหมายถึงว่ามันจะทำให้อ้วน